วันนี้ผมนำรถของผมมาเคลือบแก้วกันครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ติดต่อนะครับมาที่นี่และบอกว่าดูจากรายการพ่อมดรถยนต์หรือว่าดูจากคลิปพ่อมดรถยนต์นะครับคุณจะได้ส่วนลดไปเลยครับ ห้าพัน บาทเลยครับ ถ้าเขาหยิบกล่องเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ ถือว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่ครับ ถ้าเป็นน้ำยาที่ดี น้ำยาที่มีคุณภาพ คุณเคลือบแก้วทีเดียวอยู่ได้ยาวนานถึง สาม ปีเลยครับ ระหว่าง before ก็คือก่อนเคลือบแล้วก็ after หลังเคลือบจะเป็นอย่างไรครับอ่ะลองดูนะครับ เต็มที่ครับ วันนี้ผมนำรถของผมมาเคลือบแก้วกันครับ และเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าดีหรือไม่ และแน่นอนเราก็จะมีการเปรียบเทียบด้วยครับว่าก่อนเคลือบและหลังเคลือบเป็นอย่างไรครับ ใครนะครับที่อยากจะเคลือบแก้วนะครับ ก็สามารถทำได้ คุณจะมีรถรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร หรือว่าประเภทไหนก็ตามก็สามารถทำได้ครับการดูแลรักษาคุณภาพรถยนต์อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ เพราะว่าจะบอกบอกในเรื่องของ character และไลฟ์สไตล์ของเรา ความสะอาด ความเนียบ และคุณภาพของรถยนต์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ เพราะว่าจะเป็นผลประโยชน์ต่อตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบัน หรือว่าในอนาคตก็ตาม ในแง่ของการใช้งาน หรือเมื่อเราอยากจะขายรถต่อนั่นเอง วันนี้ผมเลยมาใช้บริการของ Wash Mobil เพื่อมาเคลือบแก้วรถของผมครับ และน้ำยาที่ผมใช้นะครับ ก็คือ BRILA BODY GLASS COATING REDLINE นั่นเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะเคลือบแก้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้แบรนด์น้ำยาอะไรก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญที่คุณควรจะรู้เลยคือความเป็นมาของผลิตภัณฑ์นั้น เพราะว่าคุณจะต้องรู้ในแง่ของความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญถ้าสามารถเลยนะครับ ถามถึงเรื่องส่วนผสมเลยก็ว่าได้ครับความน่าเชื่อถือนี้ผมขอย้ำเลยครับว่าสำคัญมากๆ มีหลายอย่างที่เราสามารถดูได้ครับ หนึ่งในนั้นก็คือ packaging ครับ เมื่อคุณผู้ชมท่านใดไปเคลือบแก้วนะครับ ถามทางร้านเลยนะครับว่าทางร้านใช้น้ำยาอะไร ถ้าเขาหยิบกล่องเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ ถือว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่ครับ แต่สมมติถ้าคุณถามทางร้านแล้ว แล้วเขาหยิบมาเป็นขวดน้ำยาเฉยๆปกติทั่วไป อันนี้อาจจะต้องพิจารณากันนิดนึงนะครับน้ำยาอันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยครับ เพราะว่าจะมีผลระยะยาวครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการ recoating ครับ ถ้าเป็นน้ำยาที่ดี น้ำยาที่มีคุณภาพ คุณเคลือบแก้วทีเดียวอยู่ได้ยาวนานถึง สาม ปีเลยครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมใช้ BRILA BODY GLASS COATING REDLINE ครับ เพราะว่าเราเคลือบทีเดียวอยู่ได้ สาม ปีครับ ไม่ต้องมาเติม ไม่ต้องมาซ้ำ ไม่ต้องมา recoat ซ้ำเลยครับ แต่ถ้าเป็นน้ำยาที่คุณภาพอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ คุณอาจจะต้องมา recoat หรือว่ามาเคลือบซ้ำในทุกๆปี ซึ่งมันจะเสียเวลาแล้วก็เสียเงินอีกด้วย ในด้านของส่วนผสมจะมีอยู่ สอง แบบครับ คือถ้าส่วนผสมของน้ำยาเคลือบแก้วนะครับ เป็นของซิลิก้านะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีครับ แต่ถ้าเป็นของเรซินนะครับ อันเนี้ยถือว่าคุณภาพดีไหมก็ไม่ดีเท่านะฮะ คือมันเงาเหมือนกัน แต่ว่ามันจะหมองเร็วกว่านั่นเอง เมื่อเราเคลือบแก้วรถของเราแล้วนะครับ คือรถของเราจะดูเงาดูงามมากๆเลยครับ และที่สำคัญคือเขาเน้นเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยขีดข่วนต่างๆ หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆ จะไม่ได้เน้นในแง่ของการรักษานั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับท่านใดที่อยากจะเคลือบแก้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่างๆก่อนครับ ว่าเราควรทำอะไรบ้างก่อนที่เราจะเคลือบแก้วครับ อย่างแรกที่เราต้องทำครับคุณผู้ชมก็คือทำความสะอาดรถยนต์นั่นเอง หรือว่าง่ายๆครับล้างรถนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดล้างรถแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปแน่นอนก็คือทำให้แห้งครับ และหลังจากนั้นครับก็คือเราจะติดกระดาษกาวนั่นเองครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมครับ การติดกระดาษกาวอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับ เพราะว่าจะเป็นจุดที่เราจะแบ่งสัดส่วนครับ ว่าเราจะเคลือบหรือว่าไม่เคลือบตรงไหนครับ จุดหลักๆที่เขาปิดก็คือโลโก้ของรถแล้วก็ชื่อรุ่นของรถนั่นเองครับหลังจากที่เราได้ติดกระดาษกาวแล้วนะครับ คุณผู้ชมบอกเลยว่าขั้นตอนต่อไปอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับ นั่นก็คือการขัดผิวรถนะครับ แล้วก็การขัดลบรอยหนักนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนนี้นะจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรครับ ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงก็ได้ อันนี้คืออยู่ที่ว่าถ้ารถของคุณใหม่ก็จะอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมง แต่ถ้ารถอาจจะไม่ได้ใหม่มากนักก็อาจจะใช้เวลานานกว่านั้นนั่นเองครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญและสามารถพิจารณาดูได้ว่าควรใช้เครื่องมือและระดับความแรงประมาณไหน การขัดแบบนี้จะช่วยขจัดรอยขนแมวที่อยู่บนผิวรถนั่นเองครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือการเก็บรายละเอียดต่างๆ ก่อนที่เราจะลงน้ำยาเคลือบแก้วนั่นเองครับ แต่ระหว่างเรารอนะครับ เรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์ BRILA Redline กันก่อนครับสำหรับผลิตภัณฑ์อันนี้นะครับคุณผู้ชม BRILA นะฮะเป็นเคลือบแก้วระดับพรีเมียมครับในราคาที่สามารถจับต้องได้ครับ และที่สำคัญคือมีต้นกำเนิดอยู่ที่เมือง OSAKA ประเทศญี่ปุ่น และมีการวิจัยมีการพัฒนามายาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีเลยครับ คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าผลิตภัณฑ์ BRILA นะครับก็ได้นำใช้ตามโชว์รูมหรือว่าศูนย์บริการต่างๆในบ้านเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการของ Mercedes-Benz เอ็ม จี และ Toyota เป็นต้นครับ หนึ่งในเหตุผลนะครับที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ BRILA นะครับก็เพราะว่าสามารถไล่น้ำได้ดีกว่า Organic Coating มากกว่า สิบ เท่าเลยครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า Organic Coating คืออะไร หรือเอาย่อๆก็คือ Organic ครับ คือจริงๆ มันจะแบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือ Organic แล้วก็ Inorganic นั่นเองสำหรับตัว BRILA Redline อันนี้นะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ Inorganic ครับ ซึ่งมีสารนะครับที่ทำมาจากหรือว่าประกอบด้วยสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง จึงไม่สามารถถูกย่อยสลายได้หรือกัดกร่อนนั่นเองครับ และอีกอันหนึ่งก็คือ Organic ครับ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือเป็นแบบ barrier นั่นเอง การเป็น barrier นะครับจะเป็นการป้องกันชั่วคราวจากการกัดกร่อนนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเนื่องจากความร้อนและรังสี ยู วี barrier ก็จะแตกสลายไป แล้วก็สิ้นสุดการป้องกันนั่นเองครับ ส่วนตัวแล้วผมจะชอบแบบ inorganic มากกว่า เพราะว่าไม่ได้นำมาจากสิ่งมีชีวิตนั่นเองครับ หลังจากเคลือบแก้ว BRILA Redline Coating จะแข็งและก่อตัวได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สิบสอง ชั่วโมงครับ และหลังจากนั้นอีก เจ็ด วันครับ จะแข็งตัวอย่างสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับและทาง BRILA ได้แจ้งมาครับว่าทาง BRILA ได้ทำการวิจัยนะครับ แล้วก็ได้ทำการทดสอบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์เดียวกันที่อยู่ในท้องตลาดเดียวกันแล้ว จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันกว่าจะแข็งตัวอย่างสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเปรียบเทียบแล้วของ BRILA ก็จะเร็วกว่าประมาณ สี่ถึงห้า เท่าเลยครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อเราเคลือบเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้น หนึ่ง ชั่วโมง เราสามารถฉีดน้ำเพื่อทดสอบได้เลยครับ โดยปกติทั่วไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก็คือการอบด้วยอินฟราเรดครับ แต่การที่เราใช้น้ำยา BRILA นะครับ เราจะไม่อบด้วยอินฟราเรดครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง อันนี้ไม่ได้แปลว่าถ้าคุณใช้น้ำยาอื่น คุณควรอบอินฟราเรดนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือคุณจะต้องระมัดระวังด้วยครับ เพราะว่าการที่เราจะอบด้วยอินฟราเรดมันจะมีข้อเสียเหมือนกันครับ การที่เราอบด้วยอินฟราเรดคือการที่ทำให้แก้วที่เราเคลือบไว้แข็งตัวได้เร็วขึ้น หรือว่าตกผลึกได้ไวขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าเราจะต้องเช็คด้วยนะครับว่าแก้วที่เราเคลือบไว้เนี่ยมีคุณภาพและได้มาตรฐานหรือไม่ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้นะครับ มันจะส่งผลเสียได้ครับ จะไม่สามารถป้องกันสีหรือว่าเม็ดสีของตัวรถได้ครับ เพราะว่ารังสีจากอินฟราเรดนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจที่จะเคลือบแก้วนะครับ ก็เช็คสินค้าให้ละเอียดก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เคลือบแก้วรถของเราเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันครับ อย่างที่ผมบอกไว้เราจะเปรียบเทียบกันครับ ระหว่าง before ก็คือก่อนเคลือบแล้วก็ after หลังเคลือบจะเป็นอย่างไรครับอ่ะลองดูนะครับ เต็มที่ครับนี่เนี่ยครับ ถ้าคุณสังเกตนะครับในน้ำนี่คือแบบเป็นหยดเลยครับไหลยาวเลยครับ นี่เห็นไหมและจะลองอีกแบบหนึ่งครับ ผมจะเปิดฝานะครับ แล้วก็เทราดให้ดูเลยนะครับ นี่เห็นไหมอ่ามันเห็นภาพชัดเจนมากกว่าปะนี่โอ้โห สุดยอดแล้วนี่ผมเทเต็มที่เลยนะอ่าเห็นแล้วครับ นี่ครับเราจะเห็น ได้อย่างชัดเจนครับว่าหลังจากที่เราเคลือบแก้วนะครับเป็นยังไงอันนี้ผมลองให้ดูทั้งสองแบบเลยครับเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับเมื่อคุณเทียบ before กับ after นั่นเองครับแต่อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าเวลาเราเคลือบแก้วนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์แค่เพียงน้ำไหลเท่านั้นนะครับแน่นอนมันก็จะมีในเรื่องของการป้องกันครับไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งสกปรกต่างๆหรือว่าจากรอยข่วนต่างๆด้วยครับขอย้ำว่าเป็นการป้องกันนะครับไม่ได้เป็นการรักษานะครับผมแต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าถ้าคุณพูดถึงผลิตภัณฑ์ BRILA แล้วนะครับอันนี้จะเป็นเคลือบแก้วแบบพรีเมียมนะครับซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบกับทั่วๆไปราคาอาจจะสูงหน่อยแต่สำหรับผมแล้วอ่ะผมว่าราคาเนี้ยและเทียบกับความคุ้มค่าทุกอย่างที่ผมอธิบายไปเบ็ดเสร็จแล้วผมว่าคุ้มครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคุณสมบัติต่างๆถ้าคุณอยากจะเคลือบแก้วอ่ะอย่างเช่นนะครับสามปีนะครับคุณต้องถามเลยนะครับว่าถ้าคุณอยากจะเอารถไปเคลือบอ่ะถามทางร้านนะครับว่าเอ้ยเนี่ยผมต้องมา recoat ซ้ำทุกๆปีหรือไม่นะครับถ้าต้องทำทุกๆปีผมบอกเลยว่าอันนี้ต้องพิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าเอาตามความเป็นจริงแล้วอย่าง BRILA ที่ผมใช้เนี่ยอยู่ได้สามปีนะครับเขารับประกันสามปีคุณไม่ต้องมาซ้ำเลยแต่ถ้าคุณอยากจะมาในแง่ของ maintenance นะครับการบำรุงรักษาก็สามารถมาได้ครับอันนี้ก็มาในทุกๆปีเหมือนกันนะครับแต่ทาง BRILA นะครับหรือว่าทาง Wash Mobil เขาก็จะมีแพ็กเกจเฉพาะเช่นเดียวกันครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะเคลือบแก้ว BRILA Redline นะครับก็สามารถแวะมาที่ Wash Mobil ได้นะครับมีอยู่สองสาขาครับสาขาแรกก็คือตรงห้วยขวางนะครับและอันที่สองก็คือสาขาวัชรพลครับรายละเอียดต่างๆนะครับผมก็จะแปะไว้ตรงหน้าจอแล้วก็ description ครับสามารถติดตามกันได้เลยนะครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับติดต่อนะครับมาที่นี่และบอกว่าดูจากรายการพ่อมดรถยนต์หรือว่าดูจากคลิปพ่อมดรถยนต์นะครับคุณจะได้ส่วนลดไปเลยครับ ห้าพัน บาทเลยครับอ่านะน่าสนใจไหมครับสำหรับผมนี่ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับและนอกจาก BRILA Redline แล้วนะครับของ BRILA แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วยครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามหรือว่าเช็คได้ในคลิปถัดๆไปนะครับผมก็จะมีรายละเอียดให้อีกด้วยหรือก็สามารถติดต่อได้ตาม description ที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาตรงนี้ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ